เต็มไม้เต็มมือเลยเซียนนุนี่ ดู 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 ไอ้หน่อไม้ไร่ไป มีดเลยมาใส่หน้าคอยซันเด้พี่น้อง โทษ โทษ โพดโพ บักโหดจริงๆ บักอันนี้นะ สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 3 เดือน 10 ปี 2566 ครับ เข้าป่ากับเซียนนุครับ หาหน่อไม้ไร่ เดี๋ยวเข้าป่ากับเซียนนุ ไปครับ เข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้เซียนนุจะได้กี่กระสอบวันนี้ ไป ดอกอะไรครับพี่น้อง เต็มเลย ดอกดิน ดอกดินใช่ไหม ดอกดินป่าใช่ไหม เป็นพุ่มเลยนะครับ โพดโพพี่น้องเลย โอ้โห เซียนนุกำลังสับหน่อไม้อยู่ข้างๆ นู่น เราก็แวะถ่ายก่อน สุดยอดเลย ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลย โบเป็นดงเลย เป็นดง เป็นดง สวยๆ เลย เออ อีกสองหน่อ สามหน่อ เอา เซียนนุมาเอาแม่ สามหน่อพุ้นเด้อเซียนนุนี่ หน่อไม้ไร่นี่ นะ ถือมากำมือนึงแล้ว โอ้ย โพดโพกับเซียนนุนี่ หมาตัดเอา ตัดเอาพุ้นหวา โอ้ เอาหันดากใหญ่ๆ ให้ดูอีก ไป โอ้ นั่นเอง นั่นเอง อีกดอกหนึ่ง โอ้ เต็มไม้เต็มมือเลยเซียนนุนี่ ดู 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 ไอ้หน่อไม้ไร่ ไป หาต่อไปเฮา มีแต่หน่องามๆ โอ้ มีแต่หน่องามๆ นะ โธ่ อาจจะมืดหน่อย เพราะวันนี้ไม่ค่อยมีแสง อ๋อ โอ้ เซียนนุอยู่ข้างล่างนู่น มาเอาแม่ โอ้ หน่อไม้ทั้งเลย เยอะแยะเซียนนุเอ้ย ไม่เอา เอาเองนี่ เอาไป ไป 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 หน่อสวยๆ เลยนี่ โอ้ โอ้ โอ้โห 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 โอ้ย มีดเลยมาใส่หน้าคอยซันเด้พี่น้อง โทษ โทษ โพดโพ บักโหดจริงๆ บักอันนี้นะ บักโหด มาไกลแล้ว สับเอา สับเอาเลย โอ้ โพดโพ สับเอา สับเอา ข้างในนู่นอีก นู่น นู่น ข้างในนู่นอีก หลายโพด อ๋อ ยืนเบิ่งมันไกลๆ นะครับ เอา อย่ามันเอามีดฟันหัว บุกเข้าไป บุกเข้าไป ตัวน้อยๆ หนึ่งดอก บุกเข้าไป ไป อ้าว ไปหาช็อตถัดไป หลังจากหามาแล้วครับพี่น้องนี่ จะมาฮอนกันแล้วบัดนี้ ดูเสี่ยนุฮอน หลังจากหามาแล้วครับพี่น้องนี่ จะมาฮอนกันแล้วบัดนี้ ดูเสี่ยนุฮอน มาหน่อไม้ โอ้ย โอ้ เอาจุกไว้ไว้หวา โอ้ ดู หน่อไม้ไร่ คือเอาจุกไว้ นั่นเสี่ยนุคือเอาจุกไว้ อ๋อ
ต้ม
เออ โอเค
โอ้ แตกเบิดเลย
มีดบ่คมบ่
มันบ่คมคมละ
พักครึ่งเวลาเราฮอนก่อนนะครับ ใส่สอบก่อนเด้อ อันนู้นของเจ้าของช่องอยู่นู่นครับ ของเจ้าของช่อง ฮอนมาแล้วก็มี โอเคครับ